สวัสดีครับ ผมชื่อแทน ตอนนี้ผมอายุ ยี่สิบสอง ปี แต่ว่าผมเรียนไม่จบ ผมได้แต่งงานก่อน เพราะว่าผมกับแฟน ดันไปทำอะไรให้ผู้ใหญ่เห็นเข้า สุดท้ายก็เลยโดนจับแต่งงาน แล้วผมเองก็เพิ่งแต่งงานได้ไม่นานเลยครับ ยังไม่ถึง สี่ห้า เดือนด้วยซ้ำ ผมย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของแฟน ที่บ้านของแฟนก็มีพ่อตาแม่ยาย แฟนผม แล้วก็น้องแฟนผม น้องแฟนผมเป็นผู้หญิงครับ พอผมย้ายเข้ามาอยู่ รวมแล้วก็เป็นห้าคนพอดี แต่ก่อนอื่นขอบอกเลยครับว่า สาวๆบ้านนี้ ไม่ว่าจะแม่หรือว่าลูกสาวทั้งสองคน ล้วนเป็นทีเด็ดเลยทีเดียวครับ แฟนของผมอายุแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้น สรุปแล้วทั้งสองคนก็เรียนไม่จบครับ ผมเรียนจบแค่ปวส ส่วนแฟนผมก็ยังเรียนอยู่มห้า หลังจากที่แต่งงานแล้ว เธอก็ต้องเรียนต่อเพื่อที่จะให้จบมหก ส่วนแม่ยายผมนั้น แกก็เพิ่งจะอายุสี่สิบนิดๆ แล้วผู้หญิงที่เพิ่งสี่สิบ สมัยนี้ก็ยังไม่แก่เลยแหละครับ แม่ยายผมชอบแต่งตัววัยรุ่น บางทีก็ใส่กางเกง บางทีก็ใส่กระโปรง แล้วแกก็เป็นคนที่ชอบศัลยกรรมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเสริมจมูก เสริมตา ทำหน้า หรือหน้าอก แกเสริมหมด เท่าที่ผมดู แกหมดกับศัลยกรรมไป ก็น่าจะเกือบล้านแล้วมั้งครับ แต่มันก็มีเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องเป็นราว ก็เพราะว่าด้วยความสวยแซ่บของแม่ยายของผมนี่แหละครับ แกชอบจะแต่งตัววาบหวิว แม้ขนาดชุดนอนที่แกใส่แต่ละวัน ก็ยังแซ่บไม่เบาเลยแหละครับ ผมชอบแอบมองโดยที่ไม่ให้แกรู้ตัว แล้วผมเองก็เคยแอบช่วย ซักชุดชั้นในให้แกด้วยแหละครับ ที่ผมชอบซักเสื้อผ้าให้แก ก็เพราะว่าก่อนที่จะซักนั้น ผมก็จะหยิบมันมาดูก่อน ว่ามันเปื้อนหรือมันเลอะคราบขนาดไหน แล้ววันหนึ่งในขณะที่ผมช่วย ซักเสื้อผ้าให้กับแม่ยายนั้น บังเอิญว่าแกเดินมาพอดี แล้ววันนั้นก็ดันเป็นวันที่พ่อตาผมไม่อยู่ แฟนกับน้องแฟนผมก็ไปโรงเรียน ทำให้ผมกับแม่ยายอยู่บ้านกันสองคนเท่านั้น นี่แทน ทำอะไรน่ะ ในขณะที่ผมกำลังจ้องมอง ก็ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อได้ยินเสียงแกตวาด ปะปะเปล่าครับแม่ ไม่มีอะไรครับ ผมแค่ช่วยซักผ้าให้นะครับ แหม ซักผ้าอะไร แม่เห็นชัดๆ ว่านายกำลังทำอย่างอื่น แม่ยายจับได้คาหนังคาเขาแบบนั้น ผมก็รู้สึกร้อนรน นี่แทน แม่ สวยไหม สวย สวยครับ ถ้างั้น ดูแม่หน่อย แม่ใส่ชุดนี้สวยหรือเปล่า ชุดที่แม่ยายผมใส่นั้น เป็นชุดออกกำลังกาย เสื้อกล้ามเอวลอย พร้อมกับกางเกงออกกำลังกาย ทำให้เห็นได้ว่าสัดส่วนของแก ช่างเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบมาก วันนี้ไม่มีใครอยู่ แทนมาออกกำลังกายกับแม่ไหม เดี๋ยวแม่จะสอนแทนออกกำลังกายด้วย ดีไหมจ๊ะ แม่ยายผมส่งสายตาอ่อนหวาน ท- ทำแบบไหนครับแม่ เรื่องซักผ้าเอาไว้ก่อน มานี่ เดี๋ยวแม่จะพาออกกำลังกาย แม่ยายผมนั่งลง อยู่ข้างหน้าผม พร้อมกับโยกหัว เป็นจังหวะ แทนจ๊ะ นี่จ้ะ นี่คือการออกกำลังกายท่าแรก ผมที่ยืนอยู่ก็ก้มมองแก เวลาแกสาธิตให้ดู แล้วท่าทางของแม่ยายผมนั้นจะชำนาญเอามากๆ ผมเองก็ต้องโยกตัวไปตามที่แกสอน เดี๋ยวท่าต่อไป แม่จะสอนแทนออกกำลังกายท่านี้ นี่เรียกว่าท่าตัวเอ็มนะ แต่ว่าท่านี้ต้องช่วยกันสองคน สุดยอดเลยครับ ทำไมแม่ออกกำลังกายเก่งจังเลย ไม่หรอกจ้ะ แทนเองก็เก่งไม่เบาเลยนะ แม่ยายผมออกกำลังกายเก่งมาก แต่ว่าเหงื่อของแกก็ออกเยอะเช่นกัน ถ้ายังไงวันหน้าเรามาออกกำลังกายด้วยกันอีกนะ ถ้าวันไหนพ่อไม่อยู่ แล้วก็พวกหนูๆไปโรงเรียน เดี๋ยวแม่จะมาหาแทนเอง หลังจากที่แม่ยายพาผมออกกำลังกายเสร็จ แกก็ลุกขึ้น แล้วก็บอกว่าจะไปอาบน้ำแล้ว ผมได้แต่มองข้างหลังเธอ ตอนเธอเดินจากไป